เฮ้ย
มายัง วะ ไหวดิ
เบบี้บีมานี่นะครับ
ตายไปหนึ่งแล้วสวย วันๆไม่ทำอะไรยืนสวยอย่างเดียว
โดนเด็กโดนเด็กได้เวลาละ
ถอดเท้าดิ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า เอาสาว
ได้ข่าวสารเตี้ยมาบ้างปะ
ใครเตี้ยนะคะ
สารเตี้ยไม่ใช่ใครเตี้ยสารเตี้ย สมาคมสารเตี้ยพวกมดงานที่เข้าร่วมอ่ะเราได้เข้าร่วมหรือเปล่า
มดนาน
เออ
หนูไม่รู้จักค่ะรู้จักแต่มกแดงมกดำ
แล้วเราได้ไปเข้าร่วมอะไรกับพวกไดมอนด์เฮดไหม
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไม่ค่ะ
งั้นวันเสาร์ถ้ากูเห็นว่า พวกมึงไปเป็นมดงานให้ไดมอนด์เฮดโดนกูกระทืบจนแก๊งแตก ตามนี้นะ
ดูไหนอะคะ
ดูไหนดูอะไรวะดูไหนอะไรวะ
อะไรคือดู
ดูอะไรวะ
ไม่ให้ไม่น้องไม่ได้พูดดู
เฮ้ยแปลหน่อย
เกลพูดใหม่ดิ
หนูบอกว่าดูไหนคะ
ดูไหนคะ
เฮ้ยแล้วเด็กในแก๊งมึงไม่แปลวะแปลดิ ไม่มีล่ามเลยเหรอ
แปลดิน้องเร็วๆดิเขาจะขาดสติแล้วเนี่ย
แปลไม่ออกครับ
ไอเกลพูดใหม่ดิ
หมายถึงรูหรือเปล่า
อ๋อ
รู
รู
เมื่อกี้บอสพูดว่าอะไร
แบบเนี้ย
นะ
บอสพูดว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
โอ้หลวงพูดซะยาวเลยกูจำไม่ได้แล้ว
เอาใหม่ได้ไหมคะ
เออเอาใหม่เอาใหม่
วันเสาร์นี้อย่าให้กูเห็นว่าพวกมึงไปเป็นมดงานให้พวกไดมอนด์เฮด
วันเสาร์นี้เหรอคะ
เออ มันจะหลอกไอ้พวก
ตลอดไปอ่ะตลอดไปอ่ะ
มันหลอกไอ้พวกควายไปฟาร์มของให้มันน่ะ ถ้าไปฟาร์มก็ถือว่าเป็นควายอ่ะแล้วอย่าโดนกูกระทืบซ้ำด้วยไอ้พวกควายเนี่ย
โอ้ ค่ะ
เข้าใจไหม
เด้าใจค่ะเด้าใจ
น้องบอกเข้าใจ
รู้เรื่องไหมเนี่ยตัวเนี้ย
สรุปว่าอะไรสรุปว่าอะไร
กูคุยถูกคนไหมเนี่ย
ว่า อย่าให้ดู เห็นว่า
อย่าให้กูเห็น อย่าให้
มึนไปทำงาน
ตลอดไปทุกวันตลอดชาติ อย่าไปเข้าร่วมกับมัน เข้าร่วมแต่กับโง่
ทุกวันทุกวัน
ทุกวัน ก็คือห้าม
และอย่าเข้าร่วมสารเตี้ยเข้าใจไหม
ค่ะ
ค่ะน้องบอกค่ะ
สารเตี้ย
จะไปโง่อยู่โอ้โห อะไรวะ
มันเช็ค ABS วะ
แล้วคือ
เราอย่าไปโง่เป็นผลงานให้คนอื่นเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เออ
น้องพูดว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจน้องพูดเข้าใจครับ
เรื่องที่สองนะเรื่อง
ปกติพวกหนูก็ไม่ทำงานนะคะ
โอ้
เขาบอกปกติพวกเขาก็ไม่ทำงานครับนะครับ
อ๋องั้นไม่น่าเป็นห่วงเลยถ้างั้น แต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งอะที่พี่อยากคุยมานานแล้ว
ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะ
ตั้งใจฟังนะ มีสตินะ เต็มร้อย
ค่ะ
เต็มร้อยไหม
เต็มร้อยค่ะ
ร้อยน้องบอกร้อย
เสื้อขาวที่ใส่อยู่อะถึงเวลาเก็บสวยแล้ว
เก็บอะไรเหรอคะ
หัวไม่ได้บอกไว้ใช่ไหมล่ะ
หัวไหนอ่ะ
น้องถามว่าหัวไหนครับ
ปานิลาตอนมาขอพี่อ่ะ คือมันมีข้อตกลงในบรรทัดสัญญาอยู่มีลายเซ็นด้วย
ลายเซ็นด้วยเหรอ
อ่า
ว่าไงคะ
ที่คุยกันไว้ว่าให้ใช้สูตรขาวอ่ะ ก็คือเก็บสวยวันละ1 ล้าน
เป็นล้านเลยเหรอ
แล้วเรา
เป็นล้านเลยเหรอคะ
เออ แล้วเราอ่ะ ใส่มากี่วันแล้ว
ขอดูสัญญาหน่อยครับผม ก็หนูเป็นเด็กอยู่เลยค่ะ
ไอเทลหยิบสัญญาออกมา
อยู่เลยค่ะ
เทลหยิบสัญญาออกมา
ครับผมบอส
ให้เด็กมันดู
จะทำร้ายหนูจริงเหรอ
ทำร้ายอะไรครับ
ทำร้ายหนูจริงเหรอ
ปานิลาของไอ้นี่ไว้ครับ
หนูเหรอคะ
เขาถามว่าบอสจะเอาตังค์จากเขาเหรอครับ
ขอตังค์พ่อหนูเลยค่ะ
หยิบสัญญามาดูแหกตาดู
ขอตังค์พี่อยู่เลยเขาบอกอย่างนี้
สัญญานี้
ให้ฟังนะ คือทางเบบี้วีขออนุญาตใช้สูทสีขาวใช้ชุดสีขาว โดยมีข้อตกลงว่าจะต้องจ่ายสวยวันละ 1M ให้กับคุณบอสชักนมเซ็นตอบรับโดยนิลา
ไลไล
ไหล
พวกหนูไม่
ครับผม
มีสูตรนะคะ
ไหลไหลไหล
ไหลครับนิลาไหล
ยืดกับ
สีขาวครับสีขาว
เราวันนี้มาถึงวันที่ต้องมาเก็บตังค์แล้ว กี่วันแล้วเนี่ย
มันไม่มีสูตรนะคะ
ไม่จำเป็นต้อง
ไม่รอไม่รอกูจะเอาตังค์วันนี้ ไม่รอ รอเลยวะ
ไม่ได้ครับ
กูให้เวลามานานแล้ว
เกียวร้องไห้เกียวร้องไห้
กูให้เวลาพวกมึงมานานแล้ว มึงดูวันที่ที่มึงใส่ไปกี่วัน
โอ้โห
ไอ้ดับเลขอะไรวะ
เฮ้ยไอ้ดับเลขอะไรวะไป
โอ้ยไอ้ดับเลขอะไรวะ
เลข2ครับบอส
เลขอะไรบอสโอ้โห
รำคาญวะรอแม่งหยุดร้องกันดีกว่าแม่งต่อ
แกล้งนี่เข้าไปไปแกล้งร้องหรือเปล่า
ไอหมูไอ้ก้าวเหรอหมู
ไม่แกล้งร้องหรือเปล่าโอ้
มึงอย่าหยุดร้องนะ กูรอฟังอยู่ร้องออกมาร้องออกมาอีก
เอาอีกเอาอีกเบา
เฮ้ย ร้องดิ
เอาอีกเบาเกินเบาเกินเอาอีก
กินร้องออกมาสิอุ้ยพันหูมากเลยอ่ะ ชอบ เอาอีก เอาอีก
เบามากเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โคตรแบดอ่ะโคตรแบดอ่ะ
ร้องดิร้องอีก โหเพลินหูมากเลยโหชอบอ่ะ
โคตรแบดอ่ะโคตรแบดอ่ะ
ร้องอีกร้องอีกโอ้ยมีความสุขเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก อ่ะ
เริ่มหมดแล้วนะ
ลิงเดี๋ยวหลุด เอา
โอเค
แกงร้องดีกว่า
เราจำได้ไหมว่าใส่สูทขาวมากี่วันแล้ว
ต่อบอล
กี่วัน
สูตรขาวพวกหนูไม่มี
ใช้สีขาวมากี่วันแล้วกี่วันนะครับผมครับผม
ชุดขาวชุดขาว
ในสัญญาเมื่อกี้พี่เขาอ่านบอกสูตรขาวนะคะ
เอาทุกช่องโหว่เลยนะ
พี่บอกว่าสีขาวครับผม
ตลอด สูตรขาว
สีขาว
งั้นอ่านใหม่
งั้นอ่านไป
ก็พี่อ่านไปแล้วอ่ะ มีลายลักษณ์อักษรไหมคะหนูแค่คำพูดเฉยๆ
นี่ครับนี่ครับในมือเนี่ย
ในศูนย์มาหน่อยได้ไหมคะ
นี่ไงในมือเนี่ย
ขอดูแบบชัดๆหน่อยค่ะ
ในมือนี่ไง
ขอดูลายเซ็นมีนิลาด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้องให้เพื่อนเพื่อนไปหยิบก่อนครับไอ้นายไปหยิบ
จ่ายตังก่อนไหมพี่ว่าง่ายกว่านะน้อง
สมุด ลายเซ็นให้หน่อย
อย่ามาเถียงคนอย่างพี่เลย
แป๊บนึงนะ
อืม
พวกหนูไม่ได้เถียงค่ะพวกหนูแค่พูดเหตุผลไปพวกหนูอยากรู้เพราะว่าหนูไม่รู้ค่ะ
ใส่มากี่วันแล้วตอบคำถามนี้ให้ได้ ใส่สีขาว
จำไม่ได้ค่ะ
มากี่วันแล้วเอาจำไม่ได้อ่ะ100 ล้านนะถ้างั้น ยอดที่ต้องจ่ายตามนี้เนาะ เอาก็เราจำ
เดี๋ยวให้ลานิโนมาคุยครับ
กูไม่หรอ กูจะเอาตอนนี้
ก็หนูไม่มีอะพี่หนูทำไงอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เอามาก่อน50 ล้านทั้งนั้นน่ะ
50 ผมไม่มีค่ะมีไม่มีเลยค่ะ50
โอ้
ล้านก็ไม่มีค่ะ
บอก50 ล้านไม่มีค่ะโอ้ย
พวกหนูมีเงินใช้กันวันละหมื่นสองหมื่นแค่นี้เองค่ะ ข้าวก็ขอคนอื่นเขากินน้ำก็ขอพี่บ๊อบบ้างขอพี่พี่เขาบ้าง
ไม่สน
หนูเอาตังค์จากไหนมา
ไม่สน ไม่สน
แปลดิยาวไปแปลหน่อย ไอ้บ๊อบ
เขาบอกว่าข้าวก็หากินขอพี่กิน
น้องเขาบอกว่า ไม่มีจะกินอ่ะ
ใช้เงินวันละหมื่นสองหมื่นจะเอาตังค์จากไหนมาให้
โหใช้เงินวันละหมื่นสองหมื่นฟุ่มเฟือยเนาะชีวิตเราเนี่ย
พี่สนแค่ รวยจัดเลย
ฮะ
นี่น้องคนไหนเบอร์อะไรอยากดูไอ้ลายเซ็นใช่ไหมเบอร์อะไรเบอร์อะไร
35252ค่ะ
ฮะ
35252เนาะ
50 ล้าน หลัง airdrop ถ้าไม่จ่ายเจอกันหน้าสภา
35252
นั่น
พวกหนูขอต่อรองได้ไหม
ถ้าหนูไม่มีล่ะ
ว่ามา
โอ้โห
ขอเป็นวันละ500ได้หรือเปล่า
รูปไม่ขึ้น
ช่วยหน่อยได้ไหมคะ
รูปไม่ขึ้น
ถ้าวันละ500พวกหนูจ่ายได้ครับผม
น้องชื่ออะไรที่พูดออกมาที่แหลมอะชื่อขอชื่อหน่อย
แหลมแหลมนะแหลม
แหลมวะ ชื่ออะไร
ใส่หมวกดำครับบอสแคร์แบร์
พูดชื่อมาสิ
มองไม่เห็นอ่ะ
รูปไม่โหลดไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ
มันชื่อเฟย์ครับผม
หลังไอ้ดอกถ้าบุคคลที่ชื่อแฟร์ไม่ออกแก๊งซวยคูณ 2
เฟเขาบอกเฟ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 
มันชื่อเฟย์ครับผม
เออ ตามนี้นะ50 ล้านกับเอาไอ้ตัวแหลมเนี่ยออกแก๊งหลัง airdrop
ร้องดิร้องดัง
ร้องร้อง
ร้องดัง
มึงร้องดังๆ เพื่อนหูจังเพื่อนหู
ร้องเลย
ร้องสิ
ร้องแล้ว
เพื่อนหูจังเลย
หน้าโรงเธอ
เอา ร้องไม่จริงนี่หว่าร้องแป๊บเดียว
เด็กตัวเล็กๆตาดำๆ
ตามนี้นะหลัง airdrop นะหลัง airdrop นะ
เด็กมากเหรอ
สองอย่างที่ขอไป50 ล้านกับเอาตัวแหลมออกแก๊งถ้าไม่ได้เจอกันหน้าสภานะ
บอส
น้อง
ไม่มีใครเล่นบอส
น้องดูลายเซ็นดูลายเซ็นที่พี่
อะไรนะบ๊อบ
ยังขึ้นยัง
airdrop ไม่มีคนเล่น
ไม่มีคนเล่นงั้นกูล่ำตอนนี้เลยไปหน้าสภาเลยไหมล่ะ
ออกวันนี้เลยเนี่ย
ID
น้องพูดอะไรนะ
บอกเด็กม.1ยังเขียนอ่านออกวันนี้เลยค่ะ
นั่น
เอาสามกระทงนะสามเรื่องนะ
อันนี้ดูอะไรเหรอคะรูปอันนี้วาดรูปย่าเหรอคะ
ขอไข่ ขอใช้สีขาววันละ 1M ลายเซ็นชักนม
หัวก็
แล้วก็นิลาไหล
แต่มึงส่งมาที่กูขอเบิ่งหน่อย
ได้ครับบอส
ธรรมดาเลยเด็กน้อยมันดูสัญญาไม่รู้เรื่องหรอกสัญญาคนโตอ่ะ
มันต้องโดนตีแก๊งแตกนะบอสผมบอกให้นะถ้าแบบยัง
ได้จำอ่ะ
ดู ว่าไงครับบอส
อ่านไม่ออกจริงๆนะคะหนูคิดว่า
อ่านออกครับอ่านออก
เราเด็กเราจะรู้เรื่องอะไรวะ
รออะไรอ่ะ เป็นเด็กอ่ะ
เอาไงรอปานิลามาเดี๋ยวก็จะตาสว่างเองแหละ
ถูกครับผม
งั้นก็รอให้ปานิลามาได้ไหมคะ
กูไม่รอ
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ก่อน
ไม่แหลมอะไรอ่ะออกเองดิ
มีคนแหลมอีกแล้ว
50 ล้านตอนนี้
เทลบอสมาถึงมึงเทล
อ๋อไม่ออก
1406โอนมา เรื่องจะเงียบ
หนูไม่มีอ่ะพี่บ๊อบจ่ายแทนก่อน
กระเป๋าอะไรคะ
แฟชั่นไงแฟชั่น
1406
หนึ่งอะไรนะคะ
ถามมากว่ะ1406
อุ้ย
เฮ้ยเลขมันยาวไปเหรอ721โอนมา
โหจริงด้วย
ถ้ารอหลอกกูนะนั่นไง 500
เท่าไหร่ครับบอส โอ้โห
ล้อหลอกใช่ไหม
โอนไปแล้วครับผม
ตลกจัด
คิดว่าพี่ติดเล่นใช่ปะ
หนึ่งศพหนึ่งศพหนึ่งศพ
ว่าหนูไม่ใช่ผีนะคะหลอนไม่ได้
หนึ่งศพหนึ่งศพบอส
สองตัวที่โอนมามี500กับ 1,000 ตัวแรก แฟะแฟะ
ใครชื่อแป๊ะแซะใคร
แปะแซะใครแปะแซะ
ที่แดนหนูมีแต่ผู้เดียวค่ะไม่มีคงชื่อแป๊ะ
แฟะแฟะเนี่ย
แปะแปะ
เปแฟรี่ค่ะ
เออแฟะเออเนี่ย
โอ้แป๊ะ
แปะโอ้มันไปแปะได้ไง
โอ้ย
แปะ
ไกลไกลจังไกลจังไกลจัง
แปะแปะแปะรี่
แต่พวกเขาอ่านหนังสือยังอ่านไม่ออกเลยเพื่อนเคียว
โอ้โห บอสแหลมแหลมมากเลยเนี่ย
ไล่คนหนึ่งโอนมาให้กู1,000เนี่ยล้อหลอกอ่ะชื่ออะไรนะเอสเพเพอะไรเนี่ย
สัญญาเขา
เอสเพอเพอ
ไม่ออกเลย
เอสเพอเอสเพอ
ใครชื่อเอสเพอเพอครับ สารภาพมา
ใครเอสเพอ
ยังอีกยังอีก
นามสกุลมิลาเตอร์อะไรเนี่ย
มิลาเพอมิลาเตอร์
เอสเพอมิลาเตอร์ใคร
พูด ยังอีกยังอีก
ค่ะ ชื่อสไป
ไป
เอสเพอ
นามสกุลอะไร
เมื่อกี้บอสบอกว่านามสกุลอะไรคะ
มิลาเตอร์ครับ
มิลาเตอร์นามสกุลอะไร
หนูชื่อสไป
มาเชตี้ค่ะ
มาเชติครับ ไม่ใช่ไอ้นั่น
เอสเพอมิลาเตอร์
สองตัวนี้ล้อหลอกกูมึงไปจบโล
เดินออกมา เดินออกมา
เดินออกมา
แยกออกมาแยกออกมาดิแยกออกมาดิแยกออกมาดิ
เดินออกมา
เดินออกมา
ใครที่ล้อหลอกโอนตังมา500 1,000อ่ะมึงไปจบโลเตงซะ
เดินออกมาเดี๋ยวนี้
พ่อครับพ่อครับ
พี่อย่าทำอะไรพวกหนูเลยค่ะ ถ้าทำหนูก็ได้ค่ะแล้วก็ทำคนในแก๊ง
ทำดิทำดิ
หนูก็ได้
ทำดิ
เดินออกมาสองตัวที่ล้อหลอกกู
เดินออกมาเอส
สาม
เอสเปอร์
เอสเปอร์สเปอร์
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
อะไรน่ะ
ตัวอีกคนอยู่ไหน
สแว็กสแว็ก
คนอยู่ไหนอีกคน
เพื่อนหนูเลย
เอสเปอร์เอสเปอร์
ออกมาเดี๋ยวนี้
เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
มาลองกันดีครับ
พี่อย่าทำให้พวกห
ยืนดู
หนูยังเด็ก
ยืนดู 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 ยืนดูซะ ยืนดูซะ
พี่ทำคนในแก๊งหนูดีกว่า
สบตา
ยืนดูซะ
ลุกขึ้นมา
ยืนดูซะ
ลุกขึ้นมาสบตา
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
อันนี้อะไรชื่ออะไรเอฟ
ลุกขึ้น
เอฟอะไรนะ
ลุกขึ้น
เพื่อน
ลุกขึ้น
เขาก็อ่านว่าแป๊ะ
แป๊ะแป๊ะแซะแป๊ะแซะ
กลัวแล้วเขา
แป๊ะแซะลุกขึ้นมาแป๊ะแซะ
เอาไงดีครับบอส
ถ้าไม่อยากให้เพื่อนตาย จ่ายมา50 ล้านเร็ว
อุ๊ย
หนูไม่มีกันจริงๆ
ๆหนึ่ง
นะคะ
งั้นเพื่อนมึงก็ตายซะ
ไม่เอาหนูไม่อยากให้
แก่อาการหนัก
ก็จ่ายมาสิ
มันไม่มีไม่มา
แบ่งแยกกันตอนนี้
เพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะเอาตันมาขอยอมตายดีกว่า
ยอมตายครับบอสเขาบอกเขายอมตาย
ไม่ได้
น้องแป๊ะ
ยืนมาเรียงแถวหน้ากระดานสองคนแล้วเดี๋ยวอีโมคู่ ไอเทลมา
ได้ครับบอส
ยืนเดี๋ยวอีโมพร้อมกันจบโลพร้อมกัน เถอะมา
พี่
ครับ
ผม
ขอเวลาคุยกันก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้
มาถ้ามีข้อเสนอดีๆพร้อมรับฟัง
คุยก่อน
งั้นหนูขอคุยก่อนได้ไหม
ว่าไง
ไม่เชื่อว่าจะฆ่า
นี่ไง นี่ไง ตายไปหนึ่งนะ
คิดว่าขู่เหรอ
การฆ่าคนไม่ใช่เรื่องยากหรอก
เพื่อนเรามาคุยกันก่อน
การตายไม่ใช่การพักผ่อนนะ
รีบไปรวบเงินรวบเงินกันมาเร็วๆรวบรวมเงินมา
50 ล้าน
ไอ้นี่กางแขนพร้อมตายบอส
รักเพื่อนใช่ไหม
ไอ้นี่ถือว่าจบโลไปเลยไหมบอสไอ้เนี่ย
แทงหนูเลยครับ
ถือว่าตายไปเลยเนาะ ไอ้นี่ถือว่าตายไปเลยไหม
เออตายไปเลยไอ้ตายฟรีตายฟรีรีตัวด้วยตายฟรีรีตัว
รีตัวตายฟรีรีตัว
ส่งเลย
เอาศพไปไว้กลางถนนก่อน
อย่าทำอะไรพวกหนูเลยพวกหนูไม่มีตังค์
บอส
มาไปแล้วจุ๊
คิดว่าพี่พูดเล่นกันเหรอฮะ ฮะ ฮะ
คิดว่าพี่ตลกกันเหรอเนี่ย ตายไปอีกหนึ่งศพแล้วนะ
เปล่าครับถ้าพี่จะทำก็ทำเลยกับไอ้แค่เรื่องเงิน
ทำอะไรได้บ้างเหรอ
น
วดแทงพวกหนูให้ตายเลย
โอ้ยแทงได้กี่ที แทงได้กี่รอบ
แทงรัวๆเลยครับผม
รัวๆเลยเหรอ
พี่ไม่กล้าเหรอ
ทำไมพี่เดินมาด้วยกันทำไม
เจ้าน้องรักเก่งฟาร์ม
มีฝนตกโคตรดังเลยบ้านกูสัตว์เอ้ย
นั่นจบโลแล้วครับหมอทิ้งศพ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
จบโลแล้วครับชุบไอ้นี่ครับ
มึงไปบอกฝั่งนู้นเร็วๆดิ บอกมันว่าเร็วๆถ้าไม่อยากโดนส้นตีนนู่นน่ะนู่นน่ะ
เร็วๆดิ
นู่นตรงนู้นไอ้ควายเยอะตรงนู้นนู่นนู่น
กลุ่มนู่นกลุ่มทางลงบันได
มันเข้าแกงกันเหรอไอ้เทล
ฮัลโหลครับเร็ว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 หน่อยครับ นานเกินไปหรือเปล่าครับ เร็วๆหน่อยครับฮัลโหลได้ยินเปล่า
ได้ยินครับ
เร็วๆหน่อยครับบอสผมรอไม่ได้นะครับจิตใจร้อนนะครับ
เขาคิดว่าเราไม่กล้าหรอเขาคิดว่าเราไม่กล้าหรอฮะเพื่อนน้องพี่ฆ่ามาหมดแล้ว
ขอไปล่ำลาเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ
จะแทงไม่ยั้งเลย
หนูขอไปเจอเพื่อนครั้งสุดท้าย
รอตรงนี้แหละ
ขอโอกาสครั้ง
หาตัวยาก
ครับ
ชื่อยิ่งเรียกยากอยู่
มันไม่ถอดพูดออกเลย
คิดว่าพี่ไม่กล้าใช่ปะฮะ ไม่คิดว่าพวกพี่ไม่กล้าไม่คิดว่าพวกพี่ไม่กล้า
พี่ชาร์กมันมีคนจะขอ test เข้าแก๊งเนี่ย test แก๊งสาวพี่ test ก่อนไหม test ก่อน test สาว
บอกเขาไปรอบ้านปู
พี่คะ พี่คะ อย่าฆ่าเพื่อนหนูเลยนะคะ
มีอะไรมาเสนอล่ะ
ดึงเวลาทำไมดึงเวลาทำไมพี่ฆ่าคนนะเอา
เสนอมาสิ
หยินเร็ว
ถ้าไม่อยากให้เพื่อนตายเสนอมาสิ นี่ไงคิดว่าพี่ไม่กล้าใช่ปะ
เหมือนแทงมันเป็น
ไอหยอง
อีกคนแทงอีกคนอีกคนแทง
เองมาคุยแทนพี่สิพี่เมื่อยปากว่ะ
บอสเขาบอกว่าเขาอยากพี่อยากได้อะไรอ่ะ
คุยกับพวกเด็กแล้วมันคุยยาก
ให้หยองหลีกทางให้หยอง
ให้อันธพาล ดูพี่หยองเชิญครับ ถ้าถามว่าต้องการอะไร
เย็น เบียวเต็มบก
สิ่งที่หัวหน้าผมเสนอไปมัน ไม่สนใจพวกคุณเหรอครับ
มัน
ไม่สนใจ
มันไม่น่าสนใจ
มันไม่สนใจ
อะไรนะคะ
เอาใหม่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  take สอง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 
คุยอะไรกันครับ
ไอหยองสิ่งที่หัวหน้าที่เสนอไปมันไม่สำคัญหรอก
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
สิ่งที่เสนอไปมันไม่สำคัญหรอครับ
นั่นไง
โดนดิ
มันสำคัญครับแต่ว่า มันมากไปมันไม่มีเงินจ่ายอะครับ
ต้องให้มีคนตาย
เลยอะครับ
เท่าไหร่นะ
50 ล้าน
ต้องให้มีคนตายสักกี่คน
กูไม่อยากพูดเยอะว่ะสัตว์
เอ้า
มาดิ
ทรมานใจ โอ๊ยสงสาร
ขู่ร้องแต่ละตัวโอ๊ย
ตาแล้วจะได้ไม่เห็น
วัน
แล้วพอจะต่อรองเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
ก่อนจะพูดต่อรองเลยนะครับ ฟังเรื่องเล่าต่อจากนี้นะ แล้วชีวิตพวกคุณจะเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
7 กรกฎาคม 2549วันนั้นผมเดินเข้าไปที่ต่อโรงเจนิวออร์แลนด์ ทางใต้ ผมไปกับพี่บ๊อบพี่ชักคีระเดินเข้าไปในต่อโรงเจร้านอาหารแห่งหนึ่ง ผมเดินเข้าไปกลางโต๊ะ ถามมันว่า
ใ
ใครเยี่ยวใส่กระถินซองพี่เซฮาย
เฮ้ยใครมันช่างกล้าเยี่ยว
มันทำได้อย่างนั้นได้ยังไงคะ
ฟังสิ
จะแตกตื่น
ค่ะ
ที่นั่งเข้าไปตรงกลางโต๊ะเลย ถามมันปุ๊บรู้ไหมมันตอบว่าไง
ว่ายังไงคะ
มึงพูดที่อะไรกูฟังไม่เข้าใจ ทันใดนั้น ที่หยิบ ก้ามปูแทงเข้าไปที่คอมัน
ก้ามปู ค่ะ ปูพันอะไรคะ
ปูเสฉวน
ต่อเลยหยอง
แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น พี่จะถามว่าถ้า50 ล้านให้ไม่ได้เนี่ยก้ามปูอ่ะจะเข้าไปที่คอน้องทุกคนเลย พวกหนูอยากโดนก้ามปูแทงกันไหมล่ะจ๊ะ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทงได้ไหมคะ
อุ้ย
อะไร
หยอง
ถือว่าต่อรองได้ดี
ยามยาการ
อยากโดนอะไรแทงมา
อย่าเคิมตามดิเพื่อนมึงอย่าเคิมตาม
ยิ้มทำไมอ่ะ
เอาอีกแล้ว พี่โก้
หยองมามึงเข้าเวนี้แล้วอ่ะ
ทำไมคางเริ่มยืดอีกแล้ว
หยองอย่าเคิมอย่าเคิมดิ
อย่าเคิมตามดิ
เป็นต่อเว้ย
พี่หยองมั่นใจในอะไรอะคะเอามาแทงได้เลยค่ะ
เฮีย
ฮะ
เอ้ย อาตมาขำ
อะไรอ่ะ
หนูอยากได้อะไรแทงอาจารย์
หยองหยองหยอง
แรกๆขำหลังๆแข็ง
ขอเป็นที่มันเจ็บแบบทนได้ได้ไหมคะ
พี่มีอันเนี้ย ลูกปืนพี่ตีมากับมือ
มาแล้วมา
กระบอก.56อ่ะ
.56
ตี
อยากโดนไหมล่ะจ๊ะ
มันเจ็บแบบทนได้ใช่ไหมคะ
ก็ ไม่รู้กันนะ ก็ถือว่าถ้าไม่รับข้อเสนอก็คงโดนกันทุกคนนะครับ
.56อะเหรอคะ
.56ครับ
งั้นหนูขอโดน.56แทนเพื่อนได้ไหมคะ
ไหนคนไหนพูดจ๊ะมานี่
หยองหยอง
ชื่อฮันนี่สไปเนอร์
เอาล่ะแม่ตลกนะครับพวกผมเป็นอันธพาลนะจะมา ขำอะไรเงี้ยให้เกียรติด้วยนะ จริงจังอยู่นะครับ
.56ไป
.56
ไม่มีอะไรพี่หยองไม่มีอะไร
เข้ามาฟังครับเข้ามาฟัง
โหโดนตาม
ถึงเวลาที่จ้องจริงจังแล้วหยอง
มันจริงจังมากครับตอนนี้คือรบกวนเข้ามาฟังด้วยครับแบบจริงจังแบบจริงจังมาก
บอส
ความกรุณาด้วย
เดี๋ยวจบประชุมเมืองค่อยมาคุยกัน
สลายโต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 
อ้าวพี่แล้ว.56หนูอ่ะ
ไอ้56ใครเมื่อกี้ที่
พี่หยองพี่หยอง
เรื่องเฮียอะไรวะ
เขาติดใจ.56
หยองพอแล้วเพื่อน